ดีจังเลยท่าน เรียนแต่ ความรู้ โอ้ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์เก่าๆแก่ๆเนี่ย
อ๋อ
เก่าแก่แก่กว่าเก่าก่อนนั่นนะ
โอ้
จุดเริ่มต้นที่คุณยายทองสุขแล้วต่อมาที่พระเดชคุณหลวงปู่ ถ่ายทอด จนกระทั่ง พระเดชคุณหลวงปู่ท่าน ลำพึงในโรงงานทำวิชานะ ว่า ออกมาทำนองว่า พวกลูกหญิงทุกคนมีตั้งเยอะ พ่อองค์เดียวอะไรต่างๆนะ พ่อก็ จะพักบ้างอะไรเนี่ย เพราะว่ากันทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนอย่างนั้นนะ ไปต่อวิชากับ
โอ้
นี่เนาะ
ครับ
พระต้นธาตุโน้น
โอ้
ท่านว่านั่นนะ
ครับ
แล้วท่านก็จะจำวัด
อ๋อ ครับ
ก็ไปเรียนความรู้ตรงนั้นนะ
โอ้
ดีเนาะ
ดี
ที่คำนี้มันแปลว่าอะไรตรงนี้นะ
ครับ
เราก็ต้องนึกถึง ธาตุ ดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศธาตุ
ครับ
ตอนนี้เรามาตอนปลายธาตุแล้วนะ
อ่า ครับ
ธาตุแรกๆสิ
เออ
ปฐมกำเนิดของ ธาตุนั่นแหละ
โอ้
นั่นแหละ เราก็ต้องสาวไปเนาะ
โอ้
ดูธาตุในตัวของเราให้เห็นนะก่อน นี่ แล้วก็ตามธาตุนั้นไปเรื่อยๆดูเข้าไปเรื่อยๆอย่างสบายอย่าไปรีบเร่งอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
ดูไปสบายๆได้อารมณ์บันเทิง ตามไปตามไป เดี๋ยวเราก็จะไปถึงตรงนั้นได้
โอ้
อันนี้เนาะ
ครับ
สาวไปเลยจะเห็นว่าธาตุแรกๆนั้นน่ะ บริสุทธิ์มากเลยใสๆนี่นะใสๆแล้วมีคำว่าพระนำหน้าอีก
อ่า
ผู้ประเสริฐ
ครับ
แปลว่าธาตุนี้ก็ต้องก่อมาเป็นกาย นี่เนาะ
ครับ
โอ้ น่าไปเรียนตรงนั้นน่ะ ดีจังเลยเนาะ
ครับ
น่ะไปเรื่อยๆไง เรียนไปเรื่อยๆ ก่อนจะ